ได้อะไรกินเนาะคือเอาเขียงไม้มะขามมาอ่างกันแท้ นี่พี่น้อง ปาริดาจะสับปลาร้าจ้ะ คันไผบ่มักปลาร้าขออภัยในเด้อ ปาริดากินแต่ ทรงนี่ปลาร้า พี่น้องเขียงต้องหาได้ร้องเนาะ ที่ข้องโทรศัพท์ไปบ่เนี่ย ค่อยๆสับพี่น้อง อยู่บ้านนอกนี่สับเต็มที่เลยนอกชานบ้านนี่เนาะ บนแคร่บนอะไรนี่อันนี้ไม่ได้อะไรกับแซมแล้ว ปลาหอมฟงเลย เอาดูกันพอสมควรพี่น้อง ดูกันพอสมควร ให้ดูกันชัดๆก่อนนะเริ่มไปจะแซ่บแล้วเนี่ย อากาศดีพี่น้องที่เขาหน้าหนาวแล้วเนี่ย จิตำบักฮุ้งพี่น้อง ผักบุ้งแดงไปเก็บมาเองจ้ะ ขนมผิงหรือว่าขนมไข่ตุ๊กแก ข้าวเหนียวห่อนๆจ้า เอาไก่แดงมาอุ่นในไมโครเวฟพี่น้องกำลังเดือดแช่ๆเลยเนี่ย ดูนิดหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ตำเอง <laughs> ตำหลายๆกินเป็นผักพี่น้อง กินเป็นผักไปด้วย ใส่เนื้อปลาก็ดีสั่นแล้ว ผงชูรสก็หลายมื้อนี่ เตรียมพร้อมพี่น้องอุทัยทิพย์ ตอนนี้ตอนเที่ยงพอดีพี่น้อง บ้านอื่นก็คือสิตำส้มตำคือกันน่ะล่ะพี่น้อง เสียงปกเปกปกเปกอยู่ไป สงสัยเขาได้กินส้มตำเรานี่แหละเนาะ เขาจะกินพร้อมๆกันเด้นี่ เนาะ เนาะ อันนั้นเสียงซับๆนั่นคือเขาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง ขายดีดีเขาก็ขายไปซับไปเรื่อยเนาะ ก็สิดังปกเป๊กปกเป๊ก บ่ายๆแก่ๆเดี๋ยวก็หมดแล้วจ้ะขายดีขายดีเขาให้หลาย มามาพี่น้อง มาแซ่บแท้น้อ สองสามคำ ลมเริ่มกี่ออกหูเลยเด้อนี่เผ็ด แซ่บแซ่บพี่น้อง เพิ่งไปถอยเครื่องส้มตำมาวันนี้จ้ะ ตำเอง โอ้ คำใหญ่แต่ว่า กินแต่ส้มตำก็แซ่บแล้ว เราก็ต้องกินไก่ให้เพื่อนๆดูเนาะ เอาอันนี้มันออก เบ้อข้าวเหนียวมาแอบเนี่ยข้าวเหนียวมาแอบเนี่ย เบ้อพี่น้อง ผักบุ้งเก็บเองพี่น้อง กินหลายๆ โครงไก่ก็มีแต่เนื้อพี่น้อง ข้อสำคัญคือเขาขายไม้ละ10 บาท บอกเขาอยู่ ขาย15 บาทก็ซื้อว่างี้แต่อย่าขึ้นราคาเด้อบอกซื่อว่ะ <laughs> มีแต่เนื้อพี่น้อง ไปดาคลิปไม่เก่งนะเนี่ยลองดูเนี่ยเอาใจพี่น้อง มันแซ่บนัวหม่อง ปลาร้าสับไปพี่น้อง แซ่บหมดทุกอย่างนี่แหละ ข้าวเหนียวก็แซ่บไก่ก็แซ่บ เอาข้าวเหนียวมาวางเพราะอะไร เพื่อนที่ถามหาข้าวเหนียวเด้สิว่าเดี๋ยว มีอยู่จ้า แต่มันบ่ได้ออกกล้องนำหมู่ <laughs> เอาวางไว้ ให้เห็นกันนิดหน่อย บาดไปนะ เนื้อไก่พี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่อยากเบรกเลยเนาะ เบรกลาพี่ลาน้องก่อนนะ ขอบคุณมากๆ ที่มาเยี่ยมชม นี่ขนมผิง เนี่ย บ้านนอกเรียกขนมไข่ตุ๊กแกจ้ะ มันจะทำอันใหญ่ๆ เนาะ ขอบคุณมากๆ ที่มาเยี่ยมชม เจอกันคลิปหน้าเลยพี่น้อง โอ้ย แซ่บ กำลังแซ่บ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.